สวัสดีครับผมชูธงเกียรติชัยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบเดือนครึ่งเลยครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่เกียรติชัยกำแพงเพชรครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีพวกเทรนเนอร์พวกเพชรโด่งแล้วก็นักมวยอีกหลายคนครับ
คือในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบสามครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
นักปล่อยประมาณหกสิบสี่ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าครับแต่แทง
แล้ว อืมแล้ววันนี้เราเจอกับบัวแก้ว
ครับผม
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
และได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็มีดูคลิปบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็ฝีมือครับมีเข่านิดหน่อย
อืม แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็เดี๋ยวดูเลยครับเดี๋ยวคอยดู
ก็ ค่อยๆไปใช่ไหม
ครับผมค่อยๆไป
ยังปิดโควิดนี่เราต่อยไฟต์สุดท้ายนี่เราต่อยไว้ที่ไหนวันนั้น
ท้ายๆต่อย น่าจะเป็นรังสิตครับ
รังสิตนะวันนั้นเราเจอกับ
เจอกับ อะไรนะโพไซ
โพไซเป็นไงวันนั้น
ชนะน้องครับเตะกันคอ
ชนะน็อกเขามาวันนั้นเวทเท่าไหร่กับโพไซ
ร้อยสามเอ็ดสามเอ็ด
ร้อย ร้อยสามสิบเอ็ดวันนี้ต่อยร้อยสามสอง
ครับผม
เมื่อกี้เห็นสอบแล้วเกินอยู่แค่จุดแปด ไม่มีปัญหาแน่นอนสบายสบายเนาะ
ไม่มีครับ ครับ
อืมแล้ว อย่างวันนั้นชนะน็อกแล้วเราก็หยุดยาวเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
หยุดไปทั้งหมดนี่กี่เดือน
ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนแล้วได้ไปไหนไหม
ก็เก็บตัวซ้อมอยู่ค่ายซ้อมนิดๆหน่อยๆครับ
ก็อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนก็คือทำร่างกายไปเรื่อยใช่ไหม อืม อ่ะ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ประมาณ ร้อยกว่า
ร้อยกว่าไฟต์เนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กำแพงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
เต็มที่แน่นอนนะครับผม
ครับผม